นะคะ ตอนนี้ PookieMaesoi นะคะ กำลังเดินมานะคะ เข้าบ้านค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณลุงกับพ่อควาญดาวนะคะ กำลังพา PookieMaesoi เดินมาที่ป่านะคะ เข้าบ้านค่ะ ตอนเย็นค่ะ เข้าบ้านตอนเย็นนะคะ นี่นะคะ ถึงแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ มาถึงก็เอาหญ้าคนละมัดนะคะ
หญ้าคนละมัดที่ไหน มีมัดเดียว
มีมัดเดียวเหรอ ตรงนี้ต้องมาถึงก็ต้องเอาก่อนนะคะ มาถึงบ้านแล้วค่ะ มาถึงก็ต้องได้กินเนาะ ปุกกี้เนาะ ไม่ได้กินไม่ได้นะคะเนี่ย สองสาวเนี่ย ต้องได้กินนะคะ ทำไมมืดแท้ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอจบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ